ครับก็สวัสดีพี่น้องผมนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสวรรค์กรงสวยนะครับ อ่ามื้อนี้เฮาพามาหมายขุมหินนะครับขุมหิน มามั่วๆนะครับ สภาพหมายก็คือยังด้านหลังนี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมมาเป็นกับเจ้าชายเลนะครับ หลังจากเมื่อวานเก็บไปหนึ่งแต้มนะครับเมื่อวานเจ้าชายเลเก็บไปหนึ่งแต้มอ่ามื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะครับว่า อ่าเพิ่นสิขันเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเราใจบ่หรือจังไดเนาะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่ง นะครับ คือเป็นตัวนี้จะเป็นพอพันธุ์ในอนาคตนะครับอ่าเจ้าชายเลนะครับผม อ่าเป็นพอพันธุ์ในอนาคตนะผู้ที่อยากได้ลูกก็สั่งจองได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับเนาะ อ่าสำหรับเจ้าชายเลรหัสศูนย์หกนะครับมือนี้มาเป็นไม้คุ้มหินเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมกลับกล้องสู่บึงเนาะครับเนาะสภาพไม้ ผมกะกลับกล้องมาแล้วเนาะครับเนาะ นี่กลับกล้องมาแล้ว ผมสิใส่นี่เลยครับ เดินนี่เลยครับ เดินนี่จะเป็นเดินหินนะครับ แต่ว่ามีคนดำนาอยู่ทางด้านนั้นนะครับ สูบน้ำนะครับกะ อาจจะมีเสียงรบกวนพอสมควรนะครับเรากะ น่าจะย้อนแสงน้ำนะครับจะจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับระบบกล้องก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะ จังใดก็แล้วแต่แล้วนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงนกขันอยู่ทางด้านนั้นนะครับด้านสระด้านนั้นนะครับเนาะ อาจจะบ่มีหม่องใส่ก็เลยต้องมาใส่ทางโน้นนี่เนาะครับ ก็ห่างกันประมาณจัก สองร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตร อ่าในความคิดแล้วนะครับ นก อาจจะมาทางด้านนี้นะครับ อาจจะมาทางด้านนี้ก็ได้นะครับกกบกกกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า อาจจะโฉบมาทางนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นไปได้อาจจะ อาจจะจับกกพางกกนี้นะครับ ต้นสแกต้นนี้นะครับ เนาะ เราก็บ่แน่นะครับ มุมนี้ก็มาได้นะครับกกแห้งกกน้อยกกนี้ก็จับได้นะครับ เอาเพราะฉะนั้นแล้ว เราไปติดตามรับชมกันเนาะครับเนาะ ว่าสิมาหรือบ่มาเนาะครับบ่มากะ มาบ่มากะสิลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะครับเนาะเอาไปครับ ติดตามรับชมกับเจ้าชายเลนะครับ รหัสศูนย์หก ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผม สุดยอดมากครับ